ชื่ออะไรตัวนี้ ขอกินข้าวหน่อยทุกคน ผมขอกินข้าวหน่อยครับ หิวข้าวแล้วครับ พ่อบ้านใจกล้าไปไหนครับ หิวข้าวแล้วครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ทุกคนขอข้าวกินหน่อย เอฟ ซี อิสาน ละเบล๋อครับ ผมขอข้าวกินหน่อยครับ โอ้ยนี่นี่นี่ มานี่เร็วมานี่เร็ว ขอข้าวกินหน่อยครับ ขอข้าวกินหน่อยครับ นี่นี่ผมโชว์แล้วครับ เมื่อไหร่จะเอาข้าวให้ผมกินครับ ขอข้าวหน่อยนะครับทุกคน ไปแล้วนะหิวข้าวแล้ว เรียกพ่อบ้านให้ด้วย
เขามาให้แล้วบ่แม่นบ่เข้ามา เพชรเพชรรอเพชรรอรอยังเพชรเพชรเพชร แน่ โอ้ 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 โอ้ยนอนนอน นอนนอนไปโอ้ยโอ้ยเอา โอ้ย เข้ามา ขาด ขาดโอ้ย โอ้เพชรวิโลแท้ เพชร เพชรรอ เพชรรอก่อน โอ้ รอแล้ว รอยัง ป้าหน่าคืองามแท้ เพชรกินอะไร เพชรกินโมโม่ เอ้ย ลีโกลีโก นี่แม่เด็กๆแม่เด็กๆแม่เด็กๆโอ้โอ้โอ้กินแล้วเด้เขามาให้แล้วบ่แม่นบ่ พ่อบ้านเอามาให้แล้วบ่แม่นบ่ ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยบ่ ขออาหารหน่อยน่ะนอนนอนบัดนี้ นอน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 พ่อพ่อเด็กๆนอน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 อืมอืม ว้าล่อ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 แท้ คอย คอยก่อน วิโลเรียรอเด้เพชร คอยก่อน เพชรรอก่อน แม่เด็กๆ แม่เด็กๆ เพชร หนุ่มรอผ่านการประกวดมาแล้วจ้าหนุ่มรอ ประกวดมาแล้วได้ที่หนึ่งละค่ะ นี่กระดิกหางอุ้ยหล่อหน้าตาก็หล่อแท้อันนี้โอ้เพชร โอ้ เยอะ นั่นโอ้ Love you มากวนอย่างนี้ Love you เนาะ บ่รู้เรื่องเลยโอ้ โอ้ย เออ บ่รู้เรื่องเลย เออ เสียงบ่มีล่ะฮะโอ้ Love you love you พ่อบ้านเอาข้าวมากินหน่อยสิ คอกสะอาดค่ะ คอกสะอาดค่ะ Love you โอ้ โอ้โอ้เอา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  ไหน รอรอรอ เก๊กรอหน่อย อ่า เก๊กรอหน่อยสิ เก๊กรอหน่อยสิ นั่น Love you โอ้ I love you I love you โอ้ I love you เนี่ย I love you โอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออ สีสวยด้วยสวยโอ้ยเสียงของบ่มีเด้อเพชรนะเด้เอาผาดยังนอนแล้วเด้อเพชรเด้อ เอาผาดนอนแล้วบ่หัวซาดอก บ่หัวซาดอกอุ้ยสวยแท้สีสวย เสียว อุ้ยเอาผาดคือสวยแท้ โอ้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 เอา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  อะ โอ้ยอย่าเห่าหลายลูก เฮ้ยรอรอรอ คอยคอย Love you Love you ฝากขอบคุณโอ้ยเนาะบ่รู้เรื่องเลยเนาะเออ เด็กน้อยบ่น่ะบ่รู้เรื่องเลยเนาะโอ้โอ้ โอ้เด็กน้อยบ่รู้เรื่องเลยเนาะ เนาะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามช่องอิสาน ละเบล๋อของป้าจ๋าค่ะ ขอบคุณเพชรขอบคุณก่อนโอ้ขอบคุณครับ เอา ขอบคุณค่ะคนสวย ไม่ใหม่ นะขอบคุณยัง ขอบคุณครับ หล่อขนาดเลย กินหมูมูก็คนสวย คนสวยมากค่ะ คนสวยมากนะคะพ่อบ้าน มาล้างกรงให้ เพราะว่าเดี๋ยวมื้อนี้พ่อบ้านก็สิเดินทางไปตรัง แล้วก็ไปที่อ่านาสารด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ร่วมเดินทางไปกับพ่อบ้านแล้วก็นาแจวแพ็คคู่คือเก่าค่ะ จะวิ่งสามรอบนะคะ ไปพักไปพัก รอบนี้รอบสอง เดินทางปลอดภัยนะคะ คุณพ่อบ้าน ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย Love you หล่อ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  ครับหล่อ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  นอนแล้ว กินแล้ว คอกสะอาดนอนเย็นแล้วจ้า บ๊ายบาย